โจทย์เขาถามว่าเขาบอกว่านะครับเขาอยากจะหาราคาเนี่ยครับราคาที่สูงที่สุด ราคาที่สูงที่สุดและต่ำที่สุดครับโดยมีเงื่อนไขของความเป็น A B C นะครับ นะครับนั่นคือเงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขที่สองบอกว่าที่เป็น status ว่า sold เท่านั้นครับ S O L D sold นะครับซึ่งว่าขายไปแล้วเนี่ยนะครับ unsold ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วในงานของเขาจริงๆ งานของเขาจริงๆเป็นแบบนี้ครับเขาไม่ได้เรียงแยกว่าเป็น sold กับ unsold แบบนี้นะครับ คือมันจะคละไปคละมาระหว่าง sold แล้วก็ unsold แล้วก็ A B C สลับสลับกันไปนะครับ แล้วก็มีราคาแบบนี้นะครับ แต่เพื่อความง่ายในการตรวจสอบคำตอบนะครับ ในการดูคำตอบ ผมจึงทำการซอสข้อมูลนะครับ เราจะเขียนสูตรยังไงให้มันหยิบได้ครับ วันนี้เราจึงมาเรียนคำว่า Array function นะครับ โอเค เราเริ่มเลยนะครับ ถ้าเราจะหา max โดยปกติเราหาค่ามากสุดน้อยสุดเราเขียนไว้เลยใช่ไหมครับ max แบบนี้กด enter ตึ้งเราได้เลยครับ ในตารางนี้พื้นที่นี้ทั้งหมดเลยค่า max คือ สี่ร้อย ถูกไหมครับ แต่คราวนี้ถ้าเราจะกำหนดเงื่อนไขเนี่ยเราจะกำหนดยังไงนะครับ มันไม่มีสิ่งไหนกำหนดยังไงให้เราได้นะครับ เราจึงต้องใช้สูตรที่ชื่อว่า Array function นะครับ ผมเขียนวงเล็บครอบ ซี สอง ถึง ซี สิบหก เอาไว้ นะครับ แล้วผมก็กด เอฟ สี่ ล็อกไว้เลยครับ เอฟ สี่ ล็อกซึ่งล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วผมก็เอาพื้นที่นี้ พื้นที่ที่ต่อเนื่องกันยาวๆแบบนี้นะครับ ในในในภาษา Excel เราเราเรียกเป็น array นะครับ array หรือว่าช่วงของข้อมูลนะครับ ฉะนั้นผมกำลังจะเขียนสูตร array สูตรซึ่งทำงานเกี่ยวกับช่วงของข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เอาละเราก็ max นะครับ เราบอกว่าผม max พื้นที่นี้ แล้วผมเอาพื้นที่นี้ทั้งพื้นที่เลยคูณ ใส่เครื่องหมายคูณครับ เครื่องหมายคูณนะนะครับ แล้วผมก็เปิดวงเล็บอีกตัวหนึ่งนะครับ บอกว่าผมจะไปกำหนดว่า array ช่วงนี้ array ช่วงนี้กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ array ช่วงนี้นะ มันเท่ากับตัว A นะครับ ตัว A ก็คือค่า A คืออยู่ที่ อี สอง นะ ผมกด เอฟ สี่ ล็อกตัว E ไว้นะ เอฟ สี่ ล็อกคอลัมน์ E ไว้ นะครับ ใส่วงเล็บปิด อันนี้เป็น array อันที่สอง เรียกว่า array ชุดที่สอง ของข้อมูล เราเอา array ชุดแรกบวกเอามาคูณกับ array ชุดที่สอง นะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับ array ชุดที่สาม ครับ ก็คือคำว่า sold status เนี่ยครับ นะครับ กด เอฟ สี่ ล็อกไว้นะครับ แล้วบอกว่ามันต้องเท่ากับคำว่า sold S O L D sold นะครับ แล้วผมกด เอฟ สี่ ล็อกไว้เลยนะครับ ล็อกทั้ง row ล็อกทั้งคอลัมน์นะครับ ใส่วงเล็บปิดนะ แล้วก็กด Ctrl Shift แล้ว Enter เราจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่า max ฉะนั้นลากสูตรลงข้างล่าง ตรวจสอบคำตอบเราซิว่าถูกไหมนะครับ ค่า B นะครับ ค่า B เป็น Sold นะ ค่าที่สูงสุดของเขาคือ สี่ร้อย นะครับ ค่า C ที่เป็น Sold นะ ที่สูงสุดคือ สองร้อย ก็คือ สองร้อย อ่า ตบมือครับ ตบมือนะ นี่คือ array ช่วงแรกนะครับ เอาล่ะนะครับ ผมต่อเรื่องสูตร min นะครับ ผมจะเปลี่ยนก็ min กับ max ก็เหมือนกันนี่ใช่ไหมครับ ความคิดเดียวกัน ผมขอเปลี่ยนให้เป็นสูตร min เลยแล้วกันนะครับ ว่าแล้วผม copy สูตรทางขวาครับฟึบนะครับ เปลี่ยนจาก max ให้กลายเป็น min นะครับ แล้วก็อะไรนะ การเขียน Array function เขียนสูตรเสร็จต้อง Control Shift ตบ Enter ปั้ง เอาให้ได้ศูนย์ทำไมไม่ได้ค่า หนึ่งร้อย อ่าอ่ะ แล้วทำไมคำนวณไม่ได้ ลากสูตรลง เฮ้ย สูตรถูกนะ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่ผิดปกติหรอกครับ มันคิดถูกอยู่แล้วนะครับ แล้วมันได้ค่าศูนย์ก็ถูกอยู่แล้วด้วยนะครับ นะครับ ว่าแล้วปรับสูตรให้เป็นแบบ Array function ก็เป็น Array function ใช้ if เข้ามาครอบครับ ครอบค่าที่เราได้ทั้งหมดเลย ถ้าสิ่งนี้มันไม่เท่ากับศูนย์แล้วล่ะก็นะครับ ผมจะให้มันเท่ากับพื้นที่นี้ นี่นะครับ แต่ถ้ามันเท่ากับศูนย์ผมไม่ว่าอะไร โอเคนะครับ เราก็จะได้ค่าใหม่แบบนี้นะครับ if แล้วก็ปิด if แล้วก็ปิด min ด้วยนะครับ ปิด if แล้วก็ปิด min ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกด Ctrl Shift Enter ก่อน Ctrl Shift Enter ซิปนะครับ ตอนนี้เราจะได้เลข หนึ่งร้อย แล้วนะครับ เราไปเช็คค่าซิค่าที่เราไปหยิบ min หลังจากเรา if มาครอบนะครับ นี่นะนะครับ ลากพื้นที่ครอบหมดเลยนะครับ เหลือแต่วงเล็บของ min เอาไว้ กด เอฟ เก้า ดูครับ จะเห็นว่าเราจะได้คำว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วนอันนี้กลายเป็นคำว่า false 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 หมดเลย อย่าลืมนะครับ false ถ้ายังไม่ถูกไปคูณ ยังไม่ถูกกระตุ้นด้วยเครื่องหมายบวกลบ ยังไม่ถูกกระตุ้นด้วยการบวกลบคูณหารนะครับ มันก็ยังคงเป็นค่าคำว่า false ซึ่งเป็น text นะครับ จึงไม่ได้มานับมาแข่งกับคำว่า min ของเรานะครับ ฉะนั้นค่า min ของเราจึงตอบที่ หนึ่งร้อย นะครับ ลากสุดลงก็จะได้ค่า min เป็นค่า ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับเนื้อหาของเราก็จบนะครับ การใช้ Array function หาค่ามากสุดน้อยสุดแบบมีเงื่อนไขนะครับ จากพื้นที่นี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ